สวัสดีครับผมเพชร sammypetchy นะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Metal Slug Awakening ใน EP ที่ 7 แล้ว โดยในตอนที่แล้วผมได้เอาชนะบอสตัวด้วงอย่างเคปรีแล้วชิงอัญมณีชำระล้างกลับคืนมาได้สำเร็จครับ ซึ่งในตอนนี้ยังเหลืออัญมณีอีกชิ้นเดียวเท่านั้นที่จะต้องชิงมันกลับคืนมาให้ได้ แต่เท่าที่ผมดูในแผนที่ด่านต่างๆแล้ว อัญมณีดูดพลัง จะอยู่ในด่านที่ 8-3 ครับผมซึ่งผมยังไปไม่ถึงนะ โอเคก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะไปลุยต่อกันที่ด่านที่ 7 กันครับผม โอเคก่อนที่จะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง sammypetchy กันด้วยนะ แต่ถ้าใครกดแล้วไปลุยพร้อมๆกันเลย โอเคก็เข้าไปอยู่ในด่านที่ 7-1 แล้วครับผมซึ่งในด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านเขตหลอมเหลวครับผม ในระหว่างนี้ก็ ยิงไปเรื่อยๆครับผมตามสไตล์รันแอนกัน เก็บให้หมดครับ โอเคไปต่อ โอ๊ย ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราถึกอยู่แล้วนะ โอเคเปลี่ยนตัว นี่ฮะเจอตัวประกันยิง โอเคขอบคุณมาก ได้แต้ม100โอเคตายแล้วยิงก่า โว้ โอเคไป ยิงฮะ กระโดดยิงอุ้ย ปูลาวา โอเค โอ้โหยังมาไม่หยุดเลยแล้วก็มีค้างคาวลาวาด้วย ไม่ใช่ค้างคาวลาวาดิแต่มาเป็นค้างคาวที่เป็นตัวปกติอ่ะเมื่อกี้ดูผิด โอเค ไปต่อครับผม ด่านนี้ลาวาแบบ ถ้าตกลงไปนี่อันตรายนะ โอเค โอเคขอของหน่อย โอเค ได้แต้ม100เมื่อกี้พูดผิด100โอเค อันติมา
ต้องอดอาหารแล้ว
โอเคเคลียร์ครับผม ด่านนี้ก็ไปได้เร็วอยู่นะเพราะว่า พลังผมสูงอยู่แล้ว โอเค ไปคุยกัน
พ่อ พักสักหน่อยเถอะ
ไม่ ทำไมเลิกกันหมดเลยล่ะ
พักไงพี่อาเมีย เดินไกลขนาดนั้นไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ถ้าพวกนายประมาทกันแบบนี้ศัตรูบุกมาจะรับมือได้ยากนะ
มีฉันอยู่ก็ไม่มีใครกล้าบุกมาหรอก
แหมมี
พวกนายรู้จักกันเหรอ
อิลิคอยคุ้มกัน โอเคเขาบอกว่าพวกนายรู้จักกันด้วยเหรอโอเคไปต่อ
พร้อมบุกน้ำลุยไฟไปด้วยกันเลยล่ะ พี่ไม่เคยได้ยินเรื่องของพวกเราเลยเหรอ
เรื่องอะไร
ไหนดูซิ โอเคมีด่านเสริมผุดขึ้นมาแล้วนะ โอเคไหนดูซิ เดี๋ยวต้องกดไปที่ผจญภัยโลก ด่านทั้ง3ด่านนี้จำได้เลยว่าผมเคยเล่น Metal Slug ในภาค3ใน iPad 3 มั้งถ้าจะไม่ผิดซึ่ง ในด่านเนี้ย ผมหยุดเล่นกันที่ด่านแรกของ เกาะ ปาลาน1นะเดี๋ยว จะบอกให้ก็ได้ว่า ผมหยุดในด่านนี้เพราะอะไร นี่ฮะเป็นด่านที่ผมคิดถึงเลยซึ่งในด่านนี้ที่ผมชอบมาหยุดตรงในด่านแรกก็ตรงที่ว่าด่านนี้มันมีปูไง แต่ตอนนี้ผมชินแล้ว มา นี่ฮะเก็บปูฮะเจอปูอะไรมาโอ้โห ไม่ทันครับผมโอเคเก็บ นี่ฮะเก็บปู เก็บปูไปทำอาหาร แหมช็อตกัน นี่ฮะ เก็บซะ อุ๊ยเจอปูหลงทางนี่เอ้ยอะไรเนี่ย เราได้คอนก้าที่เป็นตัวเขียวนะฮะ โอ้ จะเอาเหรอต่อยเลยต่อยนี่หมัดพายุลูฟี่รู้จักไหม เออ มันจะเจาะมันจะเจาะนี่ไง เรียบร้อยครับผม โอเคไหนดูซิด่านที่2ของ Metal Slug ภาค3นี่ผุดขึ้นมาหรือยัง เดี๋ยวต้องรอโหลดก่อนอะ โอเคเกาะปาลาสที่2แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม โอเคไปกันต่อครับผม นี่ ปูมันกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทั่วไปโอ้โหยังมีอีกเหรอ <laughs> มีก็ต้องเก็บครับผม แมลง นี่ ตายซะให้หมด โอเคเปลี่ยนตัว โอเคได้ปืนไอเย็นมา ถ้าเจอปูก็เอาไปแช่แข็งให้สดๆ จะได้เอาไปขายได้ แต่ผมไม่รับแมลงนะอู้ โอ้โหอันนี้คือมาเป็นปูคอนก้าที่แบบ ต้มมาใหม่ๆเลยแต่มันไม่ตายซะด้วยนะ <laughs> แชร์ผม มาอันติ โอเคเรียบร้อยครับผม พร้อมกิน <laughs> โอเคต้องรีบ รีบไปเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปลุยในด่านที่3กันต่อเพราะว่า ใน ด่านความทรงจำเนี่ยมันจะมีแค่3ด่านนะ โอเคเกาะปาลัส3นะ โอเค ไปลุยต่อครับผมเพราะว่าไอ้ด่านเนี้ยเป็นด่านที่ต้องมาเจอกับปูติดอาวุธนะ ฮะไปกันต่ออยู่ดีๆก็มาโผล่กันที่เรือ นี่ อุ้ยปิรันย่า โอเค โอ้โหปูแบบโผล่จากทะเล เดี๋ยวก่อนนะนี่เชือกประกันตัวประกันยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ เออโดนสักที โอ้โหยังเยอะเลยอะ ฟึบ ต้องคอยเก็บตัวประกันด้วยไงประเด็น ซึ่งในแต่ละตัวประกันเนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญนะพวกไอเหรียญตราเนี่ย โอเคขอเหรียญหน่อย โอ้โหปิรันย่าอย่างเยอะเลย แต่ขอเปลี่ยนตัวเอาตกน้ำเฉย แหม คืออดได้เหรียญตราฟรีเลยแต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีก2ตัว ฟึบ โอ้ยเรือจะระเบิด เฮ้ยมีรถถังรีบเข้าฮะ อุ้ย โอ้ เราได้บอสเป็นปูตัวใหญ่ซะด้วยนะ นี่ยิงไป โอเคจบครับผม รอบนี้ไปเร็ว แต่ดูจากทรงแล้วนี่ไม่น่าจะฆ่าไปกินหรอกมั้ง ฆ่าแล้วจมซะงั้นน่ะ โอเค หลังจากที่ลุย3ด่านเนี่ยก็จะได้น่องไก่60น่องไปแบบฟรีๆเลย อันนี้คือมันจะได้เป็นของตอบแทนคืนมานะ แล้วก็ไปคุยกับอาเมียต่อนะ
พี่ชาย เรื่องของพวกเราเป็นยังไงบ้าง
ยอดเยี่ยมทีเดียว ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีฮีโร่อย่างพวกนายอยู่ด้วย
มาโค นายได้ยินไหมพ่อกำลังชมนายอยู่อะ
แหม
หากกองกำลังของเมืองคำเต้มีคนแบบนายอยู่ จะช่วยลดความเสียหายลงได้เยอะเลย
กองกำลังเมืองคัมเต้เหรอ
เป็นกองกำลังที่เก่งที่สุดของเมืองคัมเต้ พ่อฉันนำทีมนี้อยู่
หัวหน้าทีมสำรวจฮัสซันมารายงานตัวครับ
โอเค ฮาซามาแล้วนะ
ฮัสซัน มาได้จังหวะพอดี นายไปสำรวจทางด้านหน้าที เก็บข้อมูลมาด้วยล่ะ
รับทราบครับผม การฝึกยอดเยี่ยมกองกำลังของพี่ดูไม่เลวเลย
แน่นอน พวกเขาเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมมาก
โหบอกเลยว่านักรบของอาเมียนี่แบบสุดยอดไม่แพ้กันเลยอะโอเค ไปลุยต่อที่ 7-2 กัน โอเค ด่านนี้ก็ต้องระวังลาวาด้วยนะ โอเค อุ้ย อดได้ของเลย โอเค ต้องใช้ชูชีพครับ หลบก่อน โอเค เปลี่ยนตัว ต้องขึ้นไปข้างบนครับผม โอ้โห ตัวกลิ้ง เมื่อกี้เจออะไรนะ พลเสบียง เราได้ของมาแล้ว ฟึบ เอาแป๊บนึงนะ โอเค กว่าจะขึ้นได้ ด่านนี้มันยากตรงที่ว่ามันมีลาวาอยู่นั่นแหละ โอ้ย โอเค ขอเปลี่ยนตัวฮะ เดี๋ยวกันตายไว้ก่อน ไหนดูซิโอเคได้อะไรก็ไม่รู้มา ยิงกันต่อ สไตล์รันแอ่งกันฮะ อุ้ยลูกกลิ้งเอ้ยมินิบอส เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัว มาเปิดอันติ
ต้องอดอาหารแล้ว
<laughs> ตาย เคลียร์ครับผม โอเครีบแตะรีบไปรีบเวล รีบไปรีบเร็วเมื่อกี้ลิ้นพัน <laughs> เมื่อกี้เลเวล45แล้ว โอเคไปคุยกับไลล่าฮะ
เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้เธอปาระเบิดปักเป้าใช่ไหมะ
เรียกมันว่าสกัดดาวรุ่งทัพมอเดิร์นเบอร์2
ชื่อเจ๋งดีนี่ ฉันมีคำถามอ่ะ แล้วใครคือสกัดดาวรุ่งเบอร์หนึ่ง
ก็ฉันเองไง ขอแนะนำตัวนะ ฉันชื่อไลลา นายล่ะ
มาโครอสซี่
นายคือหัวหน้าของทีม PF ที่ทำสงครามกับมอเดิร์นคนนั้นน่ะเหรอ
ยอดเยี่ยมไปเลย ยังเด็กอยู่แท้ๆ แต่รู้เรื่องสงครามในอดีตไม่น้อยเลย
ไปดูคนเจ็บก่อนเถอะ ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง
ได้เลย
เมื่อกี้เห็นมีคนเจ็บอยู่นะเป็นทหารของอาเมียซะด้วยนะด้วย
อีเลีย
เอ้ยลิ้นพัน
ทำไมถึงเงียบไปล่ะ หรือว่าเธอกลัวเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เป็น ฮัสซันนะฮะเป็นทหารของอาเมียที่บาดเจ็บอยู่
ถ้าบอกว่าไม่ก็คงไม่เนียน มันอันตรายมากเลยนะ
กล้าหาญไม่กลัวตาย มันคือพื้นฐานของนักรบอย่างเรานะ
ฮัสซัน แม้ว่าพ่อจะเคยบอกพวกนายว่า นักรบของเมืองคัมเต้ต้องไม่กลัวตาย แต่ฉันก็หวังว่า พวกนายทุกๆคนจะต้องปลอดภัย
อีเลีย เธอเข้าใจท่านผู้นำผิดแล้ว ท่านผู้นำไม่ใช่คนที่มุทะลุ ตรงกันข้ามเขาคือผู้กล้าที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมา
โอ้โหสุดยอดเลยฮัสซัน
เมื่อพวกเราเข้าร่วมกองกำลัง ประโยคแรกที่เขาพูดก็คือ จงอยู่ต่อไป เพื่อเอาชนะศัตรู และเขาก็เป็นคนบอกพวกเราเองว่าการต่อสู้นั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่มันก็ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เรื่องอันตรายที่พวกเราทำอยู่ในตอนนี้ มันก็เพื่อความสงบสุขในอนาคตของเมืองคัมเต้
พ่อไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ฉันฟังเลย
ก็เพราะเธอไม่ใช่นักรบ แต่เป็นลูกของเขาไง
ฮาซัน เป็นไงบ้าง ฉันเรียกทีมรักษาให้ได้นะ
ไม่ต้องแล้ว อีเลียมาพันแผลให้แล้วล่ะ พักสักหน่อยก็คงหาย ฉันสำรวจเส้นทางด้านหน้าให้แล้ว ไม่น่าจะมีการลอบโจมตีแล้วล่ะ
รู้สึกว่าอีเลียเนี่ยเขาได้ รักษาตัวให้กับฮาซันนะ ก็คือเอาง่ายๆว่าอีเลียเนี่ยได้ พันแผลให้กับฮาซันที่บาดเจ็บอยู่ก็ถือว่าโชคดีนะเนี่ย โอเคไหนๆก็ไหนๆ เราจะไปลุยต่อกันที่ด่านที่ 7-3 กันเลย โอเคไปลุยต่อครับผมหวังว่าจะได้เจอกับบอสนะ อุ้ยมันเป็นทาง ที่เป็นทางแพทอะไรสักอย่างอะโอเค มาเข้าประตูมิติ โอ้โห เฮ้ย เสียวตกมากกว่ามา ไอ้นี่ปลาดอกไม้ไฟ อุตส่าห์ยิงแล้วมันไม่ตาย ฟึบโอเคฮิวหน่อย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวฮะเพราะว่า ระยะปืนของมันไม่ไกลอ่ะ โอเคขอของหน่อย อ๋อได้เหรียญ โอเค โอ้โหแมงป่อง โอเคเปลี่ยนตัว อุ้ย โอเคมันระเบิดแล้ว ใช้ร่มชูชีพขึ้นไป เฮ้ย เจอตัวฮะช่วยหน่อย โอเคขอของมา โอ้ได้ทั้ง โล่กันตายแล้วก็บัฟ โอเคเปลี่ยนตัวจะได้ทะลุ เพราะว่า sniper มันสามารถยิงทะลุได้ โอเคกันตายไว้ก่อน มาช่วยตัวประกัน ไหนดูสิ โอ้แมว เก็บแมวไปเลี้ยงก็ยังดีนะเนี่ย เพราะว่าแมวมันน่ารักไง ไหนดูซิมาหรือยังบอสของเรา โอ้โหรอบนี้เป็นรถถังครับผม เป็นรถถังของ Black Hound นี่ ปึ๊บฟึบ เดี๋ยวขอเปลี่ยนฮะ ผมว่า หมัดพายุน็อกครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เคลียร์ โอเคไปคุยกับอีเลียครับผม รู้สึกว่ากำลังทำอะไรกับ อัญมณีชำระล้างอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาโค น้องสาวคนนี้กำลังทำอะไรอยู่อะ
เธอกำลังใช้สัมผัสที่6นะ เพื่อช่วยให้รู้ตำแหน่งภารกิจต่อไป คิดว่ามันดูเหนือธรรมชาติใช่ไหมล่ะ
ไม่นะ พ่อของฉันเคยพูดว่ารากเหง้าอภิปรัชญาก็คือปรัชญา และปรัชญาก็คือรากเหง้าของวิทยาศาสตร์ ดังนั้นอภิปรัชญาที่แท้จริงเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด
โห ที่เธอพูดก็มีเหตุผล
<laughs> แน่นอน แต่ปกติแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนอะ
พูดยากอยู่นะ ถ้าเธอเบื่อ ฉันจะเล่าเรื่องที่ผ่านมาให้ฟัง
อันนี้ด่านความทรงจำอีกแล้วครับผมก่อนที่จะไปถึงด่าน8เนี่ย โอเคไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอเคทั้ง2ด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านจากเกม Metal Slug X ครับผมซึ่งผมไม่เคยเล่นเกมภาคนี้มาก่อนเลยนะ โอเค ก็ ไปลุยกันครับผมกับด่านนี้ ด่านนี้ก็เป็นด่านทะเลทรายนะแต่ต่างตรงที่ว่ามันเป็นด่านกลางคืนไง โอเคขอของหน่อย ได้101เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวฮะ โอเคขอของหน่อย ได้เป็นกล่องยาฮะ โหทหารถือดาบนี่มาอย่างเยอะเลย เมื่อกี้เห็นออกประตูมา แล้วก็ย้อนกลับมาตี โอเคเปลี่ยนตัวฮะเพิ่มระยะ ไปไม่ได้อีก โอเคไปต่อ เจอตัวประกัน โหรอบนี้ได้เป็นยาครับผมแต่ว่าผมมีแล้วไง ไหนดูซิเฮ้ย เราก็ต้องมาต่อสู้กับ ไอ้ป้อมนี้อีกครั้งหนึ่งอะ โอเค ขอของหน่อย รอบนี้ได้ Rocket Launcher ครับผม ปิดซะหมดเลย โอเคที่มันปิดอยู่แปลว่ามัน reload อยู่ ในระหว่างนี้ก็ โอเคป้อมพังไปแล้ว2เหลือป้อมสุดท้ายโอเคแตกครับผม โอเครอโหลดก่อน โอเคเดี๋ยวไปลุยต่อกันที่เมืองทะเลทราย2กันเลยรู้สึกว่า ไอ้ บอสที่เราไปสู้เนี่ยมันก็เหมือนตอนแรกที่เรามาเล่นเลยนะแต่ต่างตรงที่ว่ามันเป็นเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย มา เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปต่อแล้วกัน โอเครอบนี้มีอูฐให้ขี่ด้วยนะมา ไปเลยลูก โอเคเมื่อกี้มันไม่ล็อก ถ้าไม่ล็อกก็ต้อง กดไอ้เนี่ย ไอ้กดที่เป็นตัวอนาล็อกยิงอ่ะ โอเคขอของหน่อย อุ้ยได้เป็นน้ำมันฮะ แต่ว่าอูฐมันไม่ใช้น้ำมันนะ เอา โอ้โหทาม่า อ่านหนังสือชิวเลย เท่าที่เห็นนี่เป็นหนังสือพิมพ์นะ โอเคเริ่มมืดแล้ว โอเคเราได้ laser gun มา โอเคเก็บเลเซอร์แล้วก็ขึ้นต่อ พ่นไฟใส่ฮะ โอเคเดี๋ยวนี้ นายพลมอร์เดนยังอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่อยู่ครับผม โอเค ยังไงก็เคลียร์อยู่ดีครับผมสำหรับด่านความทรงจำใน Metal Slug ภาค X นะฮะ ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นภาค 10 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกับเลขโมคล้ายๆเลขโรมันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคหลังจากที่มาโคได้เล่าเรื่องราว เกี่ยวกับตัวเขาเสร็จสิ้นแล้วก็ไปคุยกับอีเลียกันต่อ
มันสุดยอดมากเลย มีอีกไหมอะมีอีกไหม ฉันชอบมากเลย
แหมไลล่านี่ถึงกับชอบในเนื้อเรื่องที่มาโคเล่าให้ฟังนะ
ถ้าเธอชอบขนาดนี้นะ ต้องมีอีกแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่ามาโคเนี่ยเขาไปลุยศึกกันมาเยอะมากเพราะว่า ตัวเกมในซีรีส์ Metal Slug เนี่ยเขาทำผลงานมาเยอะ
ไม่ได้ ยังไม่ได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
อ้าวจบเลยอีเลีย
เกิดอะไรขึ้นสาวน้อย
ๆไม่เห็นอะไรเลยอะไม่เจอเบาะแสอะไรสักอย่าง เวลาแบบนี้ ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย
อีเลีย เชื่อในตัวเองหน่อย
แม้มีคุณพ่อของอีเลียก็คอยปลอบใจให้
พ่อ
ลูกคือลูกของเทพบัสเตตลูกสามารถได้ยินเสียงทุกสรรพสิ่ง แต่หากใจของลูกไม่มั่นคง ลูกก็จะไม่มีทางได้ยินเสียงเหล่านั้น หลับตาลง ปล่อยวาง และตั้งใจฟัง
อีเลียเธอโตขึ้นแล้ว เธอไม่ใช่เด็กน้อยที่ร้องไห้เรียกหาแต่พ่อแล้วนะ
ขอบคุณนะ มาโค เป็นเพราะนายแท้ๆ อีเลียถึงได้เติบโตขึ้นขนาดนี้
พี่ก็เปลี่ยนไปไม่น้อยเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันคิดไม่ออกเลยว่าพี่จะใจเย็นแบบนี้ได้ยังไง
คำพูดพวกนั้นแม่ของเธอเคยพูดเอาไว้ หากเซลีนยังอยู่ เธอคงจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลก
คือ เซรีนี่ก็คงไม่มีใครไปที่ไหนแบบ คือเอาง่ายๆว่า ไม่มีใครดีกว่าแม่ อย่างเซรินแล้วล่ะ
อาเมียเฝ้ามองอีเลียอยู่ห่างๆ สาวน้อยที่เขาเมินเฉยมาโดยตลอด ใบหน้าและดวงตาเหมือนของเซลีนไม่มีผิด เขามองเห็นเงาของสองคนที่เขารักมากที่สุดอย่างใจลอย ย้อนกลับไปเมื่อ15 ปีก่อน
จากภาพที่เห็นเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นแม่ของอีเลียอย่างเซรีนนะ
ในตอนนั้นเขารับรู้ได้ว่าภรรยาไม่เคยจากเขาไปไหนไกล เธอรอคอยอยู่ตรงนั้นเสมอทุกครั้งที่เขากลับบ้าน
พ่อ พ่อ หนูเห็นแล้ว
เห็นแล้วซะด้วย โอเค ตอนนี้ด่านที่ 8 ผุดขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะไปต่อเลยนะ โอเค ได้โหมดใหม่เพิ่มเข้ามาครับผม เป็นโหมดนักสู้กับเทพตะเกียงนะ โอเค ลองไปถามตะเกียงดิ อันนี้คือไม่ใช่จินนี่นะ น่าจะเป็นดีจินมากกว่ามั้ง
นายเป็นมือใหม่ หรือมืออาชีพกันล่ะ มาลองฝีมือที่สนามเป้าเทพตะเกียงก็รู้แล้ว
เอาง่ายๆก็คือเป็นการฝึก test damage ว่าเราสามารถทำ damage สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้คือจะมีบอกเลยว่า damage สูงสุดในประวัติเนี่ย เคยทำไปเท่าไหร่แล้วบ้าง ซึ่งถ้าเรามาเล่นโหมดนี้ แล้วยิ่งทำ damage สูงมากเท่าไหร่ ของรางวัลก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันสามารถบันทึกไว้ในประวัติการทำ damage ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปท้าสู้กันครับผม โอเค มาลองกันดีกว่าว่าทีมอีวาเนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่ โอเค เปลี่ยน
นี่นายเกาให้ฉันงั้นเหรอแรงอีก
นี่ต่อยแบบมาพายุนี่
รอจังเลย
โอเคเปลี่ยนตัว
แน่ใจนะว่าใส่ดีบัฟครบสามประเภทแล้วอ่ะ เหมือนนายจับทางการใช้ตีบัฟได้แล้ว
โห damage นี่แบบปาไปหลักแสนแล้ว
สู้ๆนะฉันเชื่อในตนนาย นี่นายเกาให้ฉันงั้นเหรอแรงอีกคิดพูด
โอเค ต่อยมาพายุ
คิดใจ
ฟืบ
ผสมตีบัฟให้คล่องมัน
แต่ยังถึกนะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ย ยักษ์จินนี่เนี่ย
แรงกว่านี้
มีเลือดแค่
ข้ามาเนี่ย
99 หลอดอ่ะ คือเยอะมากอ่ะ
เหมือนนายจับทางการใช้ตีปั๊มได้แล้วสู้ๆนะ
จะ400,000แล้ว
นายนี่นายเกาให้ฉันงั้นเหรอ
มา เปิด ulti โอเค เปิด ulti อีกทีนึง
เสียดายนะเพื่อนยาก
รอบนี้เป็นตัวละครอย่าง
หน้า
ตัวนาเดียนะ โอเค ผมทำได้แค่ 609,400 damage นะ รอบนี้เป็นสถิติใหม่เลย โอเค และของรางวัลทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลที่เราทำ damage มาได้ครับผม ซึ่ง damage ที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ในประวัติครับผม โอเค คลิปนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาต่อเนาะ โอเค หากท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite.